แว่นแบบเนี้ย
โอเค
เซตอยู่ที่หากัน
ฉันเจอไม่ไหว ใครจะรับบทเป็น jungle
ที่แรกแรกอ่ะ โต เออโตแล้ว
โจ๊กอยู่โจ๊กอยู่เดี๋ยวจะเจ็บของเขา
โต
โอ้ยลืมเปลี่ยนเปิร์กพี่กี้ดูเปิร์กพอดี
อีปิโต เนี่ย โต
โอ้ยโอ้ยมึงมาบังน้ำมันต์กูทำไมเนี่ยอีห่า ว้าว
ดูเส้นนะ
ทุกคนบนสกายวอล์กมีพิธีปะ อีปิง อีปิงพาผีมา
ใช่
อะไรอะ วายอีปิง ปิงมีจิมีนามากๆเลย โอ้ยมึงระวังนะยิ่งกูบอกพี่กี้ถ้าเจอตานี้เองเปิดส่วนประตูนะอาหารมันเป็นอาหารสองรอบแล้ว
นิพา
ส่วนประตู
ว่า
นิพาไม่เซตพิธีเลยเหรอ อุ้ยหน้าเทา
ต่อ แป๊บนึงกำลังเปิดกำลัง
เออเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย อุ้ยอีดอกหลง
ว่าอะไรยะอะไรยะ
นี่พามีหนอนออกมา
น่ากลัวเนาะ
เอาเย่เอาเย่เย่เย่
เอ้ย เดี๋ยวที่ชัก เหมือนเด็ก
ฉันเจอยานะ
จำได้ว่าไอ้ที่มัน
โอ้ยมันเอาอีปิงตายแล้ว
เล่น อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
วายโง่ เอามาเอามาเอามาพี่กี้เอามาตอนนี้ตอนนี้ได้ไหมตอนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไล่มันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
มาเอาใครอ่ะ
มันมาไล่ฉัน
ไหนไหนพี่กี้มีไม้ไหม
อยู่กระท่อมอยู่กระท่อมมาช่วยหน่อย
มีไม้ปะ
อุ้ยเอาถ่ายถ่ายถ่ายกรอบมันหมดแล้ว โดน
วายไม่โดน
อีทูม นี่ห่านี่
ไว้สัตว์เลยพี่ <laughs> มันยืนนิ่งว่ะมันแอบในตู้อยู่ มึงหลอกตู้กูไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยควาย
ที่ทำ quest เสร็จยัง
ไม่อะไม่ได้แต่พี่ไม่ได้สนใจเลยอ่ะน้องโชว์พี่ก็เล่นไปเรื่อยๆเลยของพี่เลย
ช่วย ระวังลานมันไปนะมันไปนะระวัง
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้มันเฟดนี่ไปแล้วมันไม่เอาหนู
เอาอีปิงอีกแล้ว
เอาอีปิงนั่นแหละ
พี่โซ่ไปพี่โซ่ไปได้ซับได้ซับ
น้องๆ
อุ้ยโดนตีทีนึงอะไรวะอะไรคือการที่มาเอากูวะงง
99 1 มีของที่ไหนให้เล่นเนี่ย ไม่ไหวเท่าไหร่
พี่ดีแล้วพี่มีมองหลังนะฟูไม่พอ
คนนี้มีใจง่ายมากๆเลยคนนี้ใจง่ายมากเลย
ว้าย
ไม่ยากมานี่มาเข้ามานี่เข้ามาตรงนี้เร็ว
มาแล้ว
อยู่ตรงไหนกันเอฟหน่อย
สวดเลยพี่กี้สวดเลยพี่กี้สวดเลยพี่กี้สวดเลย
โอเคซ้ำอยู่
เอ้ย มันไปแล้วมันไปแล้ว
อ้าย
พี่แก
ดอกทอง
ว้าย จุดเลยตรงนี้
ช่วยด้วย มันไล่ชนะ
ใครอ่ะ
ไปสวดไปสวดผีไม่ดูด
โย
ตึกยูริไม่กระพริบตาเลย
คนนี้มันเล่นแบบไล่ใจมากเลยอะเห็นใครก็เอาหมดเลย
อ้า ช่วยด้วย
ว้ายมัน 99แล้ว
เอ้ยตายจนได้
ตรงนี้99
แล้วเหรอ
ข้างบนมีหีบทองนะตรงนั้น99แล้วบนมีหีบทองตรงที่ฉันตายอ่ะ
เล่นอะไร
ต้องไปปักอีกพิธีหนึ่ง เอาอีโชยืนนิ่งอีดอก
บาส
อยู่ที่ไหนนะ
ไม่ติดพิธี
อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ให้ผีมาตีให้ผีมาตี ให้ผีมาตีเดี๋ยวก็หลุด หลุดไหมวิ่ง อ่ะ
ว้าย ว่าบักเป็นสาเหตุอ่ะ
ชุบชุบนี่พาตุยแล้ว
มันติดนะโอ้โห มีพิธีบ้า พิธีมันบัก มีผ่าน่าจะเห็นได้คนเดียว
อ้าว
ปักพิธีไม่ได้เหรอ
อ้าว
ทูบอยู่ไหนอะ
มันเอาหนู หนูว่ากำลังไปเซตวิกกี้คือเมื่อกี้นี่มันเปย์ส่วนกันหนูใช่ไหมเออหนูก็แบบปกติวิ่งปกติมันก็เอาเลย ข้างบนระวังนะข้างบนระวังนะ
หนูปัก
อะไรวะ
หนูจะไปปักตรงไหนในกระท่อมเหรอ
ใช่ คนนี้แปลกๆว่ะคนนี้มันแปลกๆอ่ะ ทางว่านนะเบลทางเบลทางว่านนะเบล
พี่ปักต่อนะ
พี่กี้มันไม่ไปแล้วไปแล้ว พี่กี้ตีได้ไหม
ตีได้ตีได้
มีกล้องมีกล้อง
มันยืนมองอ่ะ
เอาสิ ไอ้เหี้ยไอ้ควาย ตลกอะ ดอนคอมโบก็อยู่ดี
มาเอาพี่อีกนะ เลยว่าอี
ไปหาหมอทีที่ไหนล่ะคะอีดอกไปพูดอะไรของแกวะพูดเบาๆไม่เอาหมอตำแยอ๋อเอาหมออะไรล่ะหมอนวดเนาะ ทุกคนเอาทูบมาหน่อยทูบอยู่ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้ภูมิเอานี่พาผีมาเหรอ
นวด
ไปเอาทูบมาเซตสิ
เสร็จอยู่
เออตรงบันไดอ่ะโชว์ตรงบันไดอ่ะตรงบันไดเมื่อกี้ตรงบันไดที่ลงมาจากสกายวอล์กอ่ะ
เหรอ
เอามาเซตตรงนี้ไว้อีกอันหนึ่ง อีเหี้ยไล่ฉัน
พี่กี้ตีพี่กี้ตีเดี๋ยว
มันเปิดเกาะอุ้ย
โดด
ไม่เอาอีภูมิ
อะไรเอ้า นึกว่าตามพี่กี้โอ้ย
ปิดไฟหนูฉีกออกไปหนูฉีกออกไป
เดี๋ยวพี่ต่อไปมีกล้องมีกล้องยังให้พี่กี้ตีให้พี่กี้ตี ตีให้หน่อย
กูบอกเองโอ้ยอีพวกเหี้ยกูไม่รู้เรื่อง วันนี้นี่กูจะไปตามมันเอง
ใช่
อีเหี้ยฉันจะตุย
เอ๊ะอีที่ตาม ก็อะ
กูก็จะเรียน
แหมพอถึงปุ๊บมาเอากูปั๊บเลยนะ ผี
ระวัง มันผี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเยอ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 ะ เออ เออ อืม
ดูมาก่อน
เจ็บมากเลย จุกไม่ได้ พี่จะตุยอ่ะพี่ต้องหายาก่อน
มาเราลุมช่วยกันเถอะลุมช่วยกันเถอะ
ไป
ภูมิแกจะตุยแล้วนะ
ด้วยช่วยด้วย
ไปเนี่ย ตีแล้ว โอ้ยมันรู้
มันรู้ว่ะ เลย
อีนี่มันโง่แต่ว่าฉลาด เอ้ยไม่ ไม่อยากไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน อ๋อ แต่งไปเย็นตามแกงโดด
แล้ว
ตายแล้ว ติดคือเมื่อกี้นี่เดินติดคือน้องคนนี้มาเล่นไม่เก่งนะมัน
เมื่อกี้
โอ้ยมันมีดูดอะ
ครับ
ถ้ามึงเก่งจริงอย่าดูดมาดิอีสัตว์
โอ้ย
จะบอกว่าตายกันหมดนะ
ก็ว่า มันไม่ได้เก่งเลยอะมันมีดูดอะแน่จริงเนี่ยเอาดูดมาดิถ้ามึงเก่งอะ
ไปจุดอันบนเหอะไปจุดอันบนเหอะตีผีเอาแต้มก่อน
แหมมึงมันเล่นเก่งหรอกพี่มันโกงไอ้ควาย
เออจุดเลย อุ้ยตรงนี้มียา
ถ้าใครชูต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวหนูเข้าลงเอาคลิปลงยูทูบไปหนึ่ง
ภูมิชุบได้ไหมชุบได้ไหม ภูมิไปพิธีสุดท้ายนู้นนะเดี๋ยวเพราะพี่มียาอยู่ถ้าเกิดแล้วอ่ะ
ครับ
ไปพิธีส้ม หนูไปพิธีส้มเลย
โอเค
ไปเลยไปเลย อุ้ย โอเคเห็นไหมเห็นไหม
ให้แล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ให้แล้วให้แล้วโอเค เรียบร้อย พี่ไหวมากค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พี่กี้ไม่ไหวพี่กี้ไม่ไหวมาตีให้หน่อยมาตีให้หน่อย
สวด โอ้ยช่วยหน่อย
โอ้ยมันมีโล่มันใช้โล่นะ
ไม่แปะยันให้หน่อยเหรอโอ้ย
น้องรอตีอยู่ไง
เดี๋ยว เอา โอเคโอเคสวด
โดนพี่กี้ไปไปเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ไม่เอาเลยไม่ละ
พี่มียันพี่หนูวิ่งเข้าบ้านมานะพี่มียันนะถ้าหนูจะไอ้นี่เพื่อนสวดอยู่ปะวะ โอเคโอเค
โอ้ยโดนแล้วทีนึง
วิ่งเข้าบ้านมาอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไกล ภูมิ
เมื่อกี้วิ่งเข้าวิ่งเข้าไม่น่าได้ว่ะ
ไม่ถึงเหรอ
สวย ว้ายโดนกล้องสเต็ปหมดลันทายไปเลยมึง
เอฟให้พี่หน่อย
ใช่ด้วยพี่กี้ตรงนี้มันมีไม้อันหนึ่งด้วยอะตรงท่อ หัวคำวะ
มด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 
หมดแล้วหมดแล้วพี่กี้ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้นี่มีไม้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  พี่กี้ตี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  ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย พี่กี้มาพี่กี้มาไม้
ไม้อยู่ไหน
ในนี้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 มาเร็ว
โอเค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  ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ย อะไรอ่ะ
เราเอามันมาล็อกไว้ที่นี่
โอ้ บบ พี่กี้เข้ามาเข้ามาเข้ามามีนั่น มีกล้อง
มันมีอาไหมวะ
ไม่ว่ามันเราถ้าเราไม่ไหวเราออกกันดีกว่า
ช่วยหน่อยพี่ไล่
พี่ส้มช่วยพี่กี้ได้ไหมนุ่มไหมว่า ส่องดีไหนอ่ะ
กดเอาไว้เออ ไม่ต้องอดทนแล้วพี่มีของ
เฮ้ยไม่ไหว มันกลัว
มันตรงนั้นอ่ะพี่
โชว์ช่วยด้วย ว้ายกูตายอีดอกเอ้ยไม่มีของเลย
มีของ
ตายจนได้
ทำไมกูเปิดเจอแต่ไม้วะ
ไม้โดนใช้ไปเยอะไง เอาอีปิงยืนนิ่งอีกโอ้ย ปิงมึงออกสิอีดอกทอง นั่นกูว่าแล้ว
ออกแต่แรก
ยังจะไปตีผีเฉย
มันได้กินเลือดไปเยอะมากเลยอ่ะ
เออ ออกเลย ดีกว่าไม่รอด
มึงมาเอากูซิกูแม่งมาไง
<laughs> ตีขัดเฟสแม่งเลย
ภูมิหาของเฮ้ยผีมาอีโชมันลากผีมามันกลัว
เออ ภูมิพยายาม บอกมันกลัวใส่สิ
มันกลัวสายสิญจน์
พี่โซไส้ติ่งมีสองทางนะข้างบนข้างล่าง
เออ ภูมิโดนอีกกี่ได้อีกกี่ที
สอง
มันเอาอีภูมิแล้ว อุ้ย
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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดกูออกไป
อีนี้มันเหลี่ยมเยอะออก หันอ้า ภูมิ โบะอ้า
ยังไม่ต้องเถอะ
ไม่ไหวจะไปทำอะไรได้วะอีดอก ตีโดนเฉยเลยอยู่ตั้งไกล
อุ้ย
ยัน
ว้าไอ้แย่ควาย
ยัน
ไม่เอายันด้วยว่ะเออ
เอา
หาของต่อ เนี่ยโคตรไกลอ่ะ
เออตีไกลเกินนี่แหละฉันก็โดนจังหวะไกลอ่ะบางทีมันไม่น่าโดนอ่ะ
อุ้ยเกือบกระตุกเนาะ
เดินไกลเอ้ยตีไกลแล้วเดินไวอีกอีดอก โชว์มึงจะถึงประตูไหมอ๋อประตูข้างหลัง
เออ
<laughs> ผีเต้นผีเต้น
เออ เออ ผีไงผีรับบทนั้นเป็นผี
ตรงนั้นประตู
เมาผีเมาพี่ผีเมาอ่ะ เมาเปิดจอ
พี่เมากี
<laughs> มันหลบว่ะมันเหลี่ยมอ้า ออกเหอะอินโช กันแตก
ได้
แกจะตายแล้วนั่นน่ะ ดูมันยืน
เป็นไงพี่กี้โอ้โห
คะแนน400จะบ้าตายรายวัน